ตอนเช้าก็ออกมารดน้ำพืชผัก เหมือนเดิมครับ ก็พอ ที่จะเดิน ได้นิดหน่อยเนาะครับ ยืนนานไม่ได้ เพราะว่าปวดขาอยู่พี่น้องครับผม ก็มาดูฝั่งนี้ที่ผมลงแตงไว้ ครับ แต่ว่าทั้งฝนทั้งหญ้าขึ้นเต็มหมดช่วงนั้น ทำสวนเข้ามาทำสวนไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า ช่วงนั้นป่วยครับ ช่วงนี้ก็ได้นิดๆหน่อยๆครับ เมื่อวานนี้ตัดหญ้าได้ไม่ถึง10 เมตรก็ต้องหยุดครับผม ก็เหมือนฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ลงอะไรเลย เพราะว่าช่วงนี้ ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ ครับ พอดีเหลือ แตง อยู่ 2-3 เถา ครับ ก็ผมก็มาตัดหญ้าแหละครับ ตัดหญ้าแล้วก็ทีนี้ก็เอาไว้เนาะ เอาไว้ เผื่อได้กินครับ วันนี้เข้ามารดน้ำก็ มา ดูว่าแตงที่ผมเอาไว้แค่3 เถานะแค่ร่องนี้ เพราะเขาเหลือแค่นั้นนะครับ เหลือแค่นั้นเพราะว่าไม่ได้ดูแล เขาก็ติดลูกครับ ติดลูก ให้ได้ กิน ถ้าแตงผม2 ร่องเนี่ย ถ้าเขาอยู่ทุกต้นน่ะ ก็คง